ก็กราบสวัสดีครับผม เอ่อ เจอกับ กาโตะอีกเช่นเคยครับผม ถ้าใครที่เล่นเซิร์ฟ Legend แล้วราคามันตกประมาณ สี่ทุ่มครับผม ผมแนะนำงานนี้ครับผม งานวิ่งมะนาวครับ เอ่อ ถ้าวิ่งครบสิบรอบมันก็จะได้ มันก็จะได้ หกร้อยถึงเก้าร้อยครับ มันจะสุ่มเงินครับผม บอกเลย รวยแน่ ถ้าใครขยัน <laughs> นี่นะครับ ฝากมาเล่นเซิร์ฟ Legend กันด้วยนะครับ คนเยอะอยู่แล้ว <laughs> มีสาวด้วย ลาก่อนครับ กาโตะขอ bye bye จุ๊มมา